ในขบวนพาเหรดนะครับมาขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พาเหรดสีน้ำเงิน วันนี้ขอเสนอในทีมสายน้ำขบวนพาเหรดของเซนต์คาเบรียลแสดงถึงโรงเรียนที่มีการส่งเสริมทางด้านการเรียนครบทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านภาษาที่สามโดยมีคุณครูเจ้าของภาษาเป็นผู้สอนด้านดนตรีและด้านกีฬาอีกทั้งโรงเรียนยังมีมาตรการที่ช่วยประหยัดค่าน้ำค่าไฟเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รอไข่มุกอยู่หน้าประธานแล้ว เริ่มพูดอ่านี่เป็นไงล่ะจริงไหมผมอ่านผมก็อ่านนะฮะอ้าวทีมหลักในขบวนพาเหรดสื่อถึงโลกในท้องทะเลมหาสมุทรมีเทพคอยปกปักรักษา สมบัติอันมีค่าใต้ท้องทะเล นั่นก็คือไข่มุก เปรียบเสมือนสุภาพสตรีที่มีความงามนุ่มนวลอ่อนหวานและสงบ โดยมีสุภาพบุรุษคอยปกป้องสุภาพสตรีด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเราจึงยกไข่มุกเป็นสื่อถึงเพลงของโรงเรียนสุภาพบุรุษเอที สุภาพสตรีอัสสัมชัญ ขบวนแฟนซีขอยกย่องเชิดชูอัครทูตสวรรค์กราเบียลซึ่งเป็นหนึ่งในอัครทูตที่ พวกเขายกย่องเชิดชูที่สุดขอเสียงปรบมือให้กับเซนต์คาเบรียลน้ำเงิน
และที่กำลังจะเข้าสู่สนามนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับเซนต์แมรี่สี ค่ะ สำหรับเซนต์แมรี่นะคะเป็นแสงสว่าง รวมถึงความรับผิดชอบและความพยายามค่ะ ในส่วนแรกของขบวนเซนต์แมรี่นะคะจะสื่อถึงการดูแลและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนักเรียนในชุดถังขยะนะคะที่ประดิษฐ์ขึ้นอย่างตั้งใจจากกล่องกระดาษเป็นตัวแทนของการคัดแยกขยะอย่างถูกต้องนั่นเองค่ะตอนนี้ที่กำลังเดินมานะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับครูที่ปรึกษามาสเตอร์สุวรรณชินประสงค์ค่ะ และรองครูที่ปรึกษานะคะมาสเตอร์สิทธิศักดิ์เกตบุญทอง นอกจากนี้นะคะนักเรียนประธานเซนของเรานายณัฐพัฒน์เปาวสันต์ค่ะและนางสาวพัฒน์นรีชวานิสากุลค่ะ ที่เห็นนะคะก็จะเป็นขบวนนางฟ้าบนสวรรค์นะคะซึ่งสื่อให้เห็นถึงอัตลักษณ์ของโรงเรียน ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับเซนต์แมรี่สีขาวของเราด้วยค่ะ
โอ้ดานเก่ง
มาสเตอร์อิทิไมปัญญารองครูที่ปรึกษาเซนมาสเตอร์สักจากอ้อยใจ นักเรียนประธานเซนนางสาวกนกนภัสโกวิทวงไกรและรองประธานเซนนายภาสวุฒิอัศวกิติพร โดยขบวนพาเหรดแฟนซีของเซนต์ลาและของตัวเองเพื่อคนที่รักเรื่องราวนี้แสดงให้เห็นว่าความงามและความสง่างามที่แท้จริงอยู่ที่จิตใจและการกระทำไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอกค่ะ
ออกขวาลูกออกขวาออกขวาลูกโยฮันออกขวา
ขบวนรถครูที่ปรึกษาเส้นครับมีพินรักจันเจริญ รองครูที่ปรึกษาเส้นครับมีพัทรวัฒน์เกตุโย นักเรียนประธานเส้นครับนางสาวริยุพากิติวานิช ในขบวนแฟนซีของเส้นหลุยนะครับภายในทีม เอ ที ที in the Wonderland นะครับโรงเรียนที่เป็นเปรียบเสมือนกับดินแดนมหัศจรรย์ เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเราได้ค้นหาตัวเองและเป็นเส้นทางสู่ความฝัน โรงเรียนของมันประกอบไปด้วย
การสื่อความ สิบห้า คะแนน รูปแบบของการจัดขบวน สิบ คะแนน และการตรงต่อเวลา ห้า คะแนน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คะแนนค่ะ
และที่กล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือเกณฑ์การตัดสินพาเหรดแฟนซีนะครับ ต่อไปนะครับ เรื่องของกองเชียร์นะครับ การแสดงเชียร์ต่างๆ เกณฑ์เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับเกณฑ์การตัดสินกองเชียร์และการแสดงเชียร์นะคะ จะประกอบด้วยความคิดสร้างสรรค์ สี่สิบห้า คะแนนค่ะ ความพร้อมเพรียงของกองเชียร์ ยี่สิบห้า คะแนน ความสม่ำเสมอในการเชียร์ ยี่สิบ คะแนน ความตรงต่อเวลาอีก สิบ คะแนน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คะแนนค่ะ
เอาละครับ และตอนนี้นะครับเราก็ได้ทราบเกณฑ์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขอนำทุกเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ย้ำทุกเซนทุกสีนะครับ เมื่อเสียงกริ่งจากกรรมการกลางเมื่อไหร่ ทุกเซนทุกสีต้องหยุดและสงบทันทีนะครับมิฉะนั้นคณะกรรมการจะหักคะแนนเซนและสีของท่านทันที
บราเดอร์ขอเปิดการแข่งขัน เอ ซี ที College Day ครั้งที่ ห้าสิบแปด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ณ บัดนี้
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณประธานในพิธีเป็นอย่างสูงค่ะ
และลำดับต่อไปนะครับ ประธานในพิธีจะให้เกียรติมอบโล่และเกียรติบัตรให้กับนักเรียนและคุณครูที่เป็นที่ปรึกษาเซนต์ตามลำดับดังนี้ ลำดับแรก สีแสด เซนต์ปีเตอร์ ครูที่ปรึกษาเซนต์มิสสิริพัฒน์รุ่งเรืองสิงห์งาม รองครูที่ปรึกษาเซนต์มาสเตอร์พงศธรสนธิลา นักเรียนประธานเซนต์นางสาวจิตรวรรณแก้วกำแหง และนักเรียนรองประธานเซนต์นางสาวกวินทิพย์สุดไพเราะ
ลำดับต่อไป สีเขียวเซนต์จอห์น
เอ ซี ที College Day สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการ เอาละครับ ทุกท่านช่วยพิธีกรนับถอยหลังหน่อยนะครับ สาม สอง หนึ่ง เชิญครับ และลูกโป่ง
และแล้ว เปิดการแข่งขันกีฬา เอ ซี ที College Day ได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการขอเสียงปรบมืออีกที
อดีตนักฟุตบอลโครงการพิเศษศิษย์เก่าอัสสัมชัญธนบุรีรุ่น สี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ เลขประจำตัว หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์เจ็ด นักฟุตบอลตำแหน่งผู้รักษาประตูทีมชาติไทย เริ่มต้นเส้นทางการเป็นนักฟุตบอลกับโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี และนำทีมคว้าแชมป์ต่างๆให้กับโรง